ฝุ่นพิษคร่าชีวิต คนไทยตายจากมะเร็งปอดเกิน 20,000 รายต่อปี ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งปอดมากกว่า 20,000 คนต่อปี โดยจำนวนผู้ป่วยกลุ่มที่ไม่เคยสูบบุหรี่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในผู้หญิงและผู้ที่อาศัยในเมืองใหญ่ ซึ่งเชื่อมโยงกับปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 ที่องค์การอนามัยโลกจัดให้เป็นสารก่อมะเร็งระดับสูงสุดในมนุษย์ ฝุ่น PM 2.5 มีขนาดเล็กมากจนสามารถเข้าสู่ปอดและกระแสเลือด ทำให้เกิดการอักเสบ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการกลายพันธุ์ของเซลล์จนเป็นมะเร็ง ข้อมูลจาก Global Burden of Disease ระบุว่า PM 2.5 มีส่วนต่อการเสียชีวิตจากมะเร็งปอดทั่วโลกถึง 14% ในช่วงต้นปี 2567 หลายพื้นที่ของไทย โดยเฉพาะภาคเหนือและกรุงเทพ เผชิญค่าฝุ่นเกินมาตรฐานต่อเนื่องกว่า 30 วัน โดยมีสาเหตุหลักจากการเผาในที่โล่ง เช่น การเกษตรและไฟป่า แม้ภาครัฐจะมีมาตรการเฝ้าระวัง แต่ปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขเชิงโครงสร้างอย่างแท้จริง แนวทางแก้ไขต้องอาศัยความร่วมมือทั้งภาครัฐ ภาคธุรกิจ และประชาชน โดยต้องมีระบบเตือนภัยตรวจสุขภาพประชาชนที่ชัดเจน สนับสนุนทางเลือกเลิกเผา และสร้างแรงจูงใจในการป้องกัน เพราะทุกลมหายใจที่ปนเปื้อนฝุ่น อาจเป็นความเสี่ยงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998